สวัสดีค่ะ พี่พี่แม่แม่แฟนคลับคู่จิ้น เอ็น วาย คู่จิ้นนกยูนะคะ มาแล้วค่ะ กับภาพโมเมนต์สุดน่ารักนะคะ move on ไม่ได้เลยกับภาพไลฟ์ที่ ห้าสิบสาม ไลฟ์จะได้ไม่ลืมกันของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรค่ะ ยังไงเราก็ต้องจวดกันต่อนะคะ มาจวดกันต่อเลยค่ะกับค่ำคืนนี้นะคะ การแสดงคอนเสิร์ตของทีมงานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร กับการออกงานค่ะ งานแสดงคอนเสิร์ตเต็มวงนะคะ วันนี้กับงานบุญบั้งไฟหนองหานค่ะ จังหวัดอุดรธานีนะคะ พี่ๆแม่ๆท่านใดที่อยู่ใกล้ หรือว่าอยู่ไกลแต่ว่ามีใจรักในตัว เอ็น วาย คู่จิ้น เอ็น วาย นกยูของเรานะคะ ก็สามารถไปให้กำลังใจน้องได้ที่หน้างานได้เลยค่ะ รับประกันความสนุกความม่วนความฟิน เต้นในงานให้มันหลุดโลกไปเลยค่ะ ส่วนพี่ๆแม่ๆนะคะ ท่านใดที่อยากจะชม เอ่อ ทางทีมงานก็มีไลฟ์กลุ่มปิดด้วยนะคะ เอ่อ ช่วยกันสนับสนุนเพียง ห้าสิบเก้า บาทค่ะ สามารถซื้อบัตรหรือทักไปได้ที่เพจของบอสนุหมอลำนามวิหกนะคะ เขาจะมีรายละเอียดของการโอนเงินแล้วก็ขั้นตอนในการสมัครเข้ากลุ่มค่ะ ก่อนจะจบคลิปนะคะ แอดมินก็มีคำคมมาฝากพี่ๆแม่ๆเหมือนเช่นเคยค่ะ ยามย่ำแย่อย่าโทษดินฟ้า ถึงลำบากอย่าโทษโชคชะตา ทุกข์หนักหนาอย่าโทษเวรกรรมค่ะ เพราะฉะนั้นเราควรใช้สตินะคะในการดำรงชีวิตนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ